สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมพระเนื้อผงว่านกันนะครับเป็นเนื้อผงว่านของหลวงพ่อช่วยวัดทุ่งต่ออำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับพระจัดสร้างมาในรูปแบบของพิมพ์เตารีดแบบนี้นะครับเพื่อนๆ จะเป็นหลวงพ่อช่วยนะครับ นั่งอยู่ นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมียันห้านะ แล้วก็เขียนว่าวัดทุ่งต่ออำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ พอดีเมื่อคืนเนี่ยมีเพื่อน สอบถามเข้ามานะครับ ว่ามีพระของหลวงพ่อหรือเปล่านะครับผมก็เลยไปรื้อนะครับ ก็เจอมานะครับ เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งว่านสีขาวแล้วก็สีดำนะครับที่ผมมีนะ พระก็จะอยู่ในซองมาอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมฮะเนื่องจากเก็บมานานนะก็จะมีเป็นแบบร่องรอยขององค์พระที่ เป็นเงาขึ้นมาเหมือนองค์พระเลยนะครับอยู่ในซองนะสวยดีนะครับ พระน่าจะอยู่กับผมมาเป็นสิบปีแล้วนะครับแต่ผมยังหาข้อมูลของปีที่จัดสร้างไม่เจอนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ พอจะทราบข้อมูลก็แจ้งบอกได้เลยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับ พระจะดีไซน์ออกมา ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเป็นพิมพ์เตารีดนะครับ เท่าที่ผมเคยมีเนี่ยผมเคยมีอีกเป็นเหรียญของท่านนะครับแต่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นพระครู พินิจบรรณกรอะไรเงี้ยนะครับ ก็คืออันนั้นเป็นเหรียญเขียนว่ารุ่นหนึ่ง ทำตอนอ่าที่ระลึกงาน เททองรูปเหมือนอะไรเงี้ยนะครับประมาณปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับผมยังรื้อหาไม่เจอนะอันนี้ผมรื้อเจอก่อนก็เลยเอามาถ่ายก่อนนะครับเนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อช่วยนะครับ แบบนี้นะ นะครับตรงสังคติก็จะมีตัวนะนะครับแกะบล็อกพิมพ์ได้สวยแล้วก็คมนะครับเพราะว่าเป็นพระรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับเห็นไหมครับมีการปั๊มเครื่องนะ แล้วก็จะมีรอยครูดด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับเขียนว่าวัดทุ่งต่อ อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ เนี่ยนะครับเนื้อขาวเราก็จะเห็นมวลสารเม็ดเม็ดเม็ดกระจายนะครับ ก็แกะได้สวยนะครับ ส่วนเนื้อดำนะครับก็ จะเห็นมวลสารเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย กระจายอยู่นะครับแต่จะอาจจะส่องยากหน่อยถ้าเป็นมวลสารที่เป็นขาวนี่ก็จะเห็นนะครับเพราะว่าตัดกับสีดำเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็เริ่มขึ้น ผมซิลเก็บมาเป็นน่าจะเป็นสิบปีนะเนี่ยนะครับ ก็ยังมีสภาพแบบเดิมสวยมากๆนะครับ นะครับแม้แต่ถุงเองนะครับที่เนี่ยนะครับร่องรอยก็ ขึ้นเป็นเงาเหมือนภาพถ่ายเลยนะครับ เนี่ยนะ เก็บมา อยู่ในถุงซีลเดิมของเขานะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องกันสักนิดนะครับเพื่อน เริ่มจากองค์สีดำก่อนกันแล้วกันนะครับ ว่านดำองค์นี้นะครับ นี่นะครับ หน้าหลวงพ่อก็จะประมาณนี้เห็นไหมฮะแกะบล็อก เม็ดตา จมูกโด่งๆนะครับ ถือว่าที่มีอยู่เนี่ยคือสวยนะครับ นี่นะเห็นไหมมีว่าน นะครับลงไปก็จะเป็น นี่นะครับริ้วจีวรต่างๆเห็นไหมฮะแกะบล็อกเส้นคม นะครับ นี่ อ่าเห็นไหมมีเม็ดสีน้ำตาลลอยขึ้นมาหนึ่งเม็ด นี่นะครับ ตรงนี้เริ่มขึ้นเป็นเส้นใหญ่ เนี่ยนะครับจะเห็นเป็นมวลสาร ด้านล่างนะครับก็จะเขียนว่า นี่นะครับเป็นการเหมือนบล็อกแกะมือนะครับเนี่ยนะครับ หลวงพ่อช่วยนะ นะครับฟอนต์ตัวนี้เลยนะเพื่อน หลวงพ่อช่วยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยันห้านะครับที่เป็นจมลงไปในเนื้อนะข้างหน้าเนี่ยฟอนต์ลอยขึ้นมานะครับด้านหลังนี้เป็นฟอนต์จมนะ เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นยันห้า นะโมพุทธายะเนี่ยนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับเป็นสุดยอดของยัน หนึ่งตัวเลยนะ เนี่ยนะครับแล้วก็เขียนว่า วัดทุ่งต่อวัดทุ่งต่อนะครับ อ่าแล้วก็เป็นอำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังอันนี้เป็นฟอนต์ที่จมไปในเนื้อเนี่ยนะครับเห็นเม็ดมวลสาร เป็นเม็ดสวยเลยนะ เดี๋ยวดูสีขาวนิดนึงนะครับ สีขาวนะครับ นี่นะสีขาวนี้เราจะเห็น โอ้ไม่ชัดเลย อ่าเนี่ยนะครับ ดูยากหน่อยนะแสงมันรู้สึกว่ามันปรับไม่ได้อันนี้นะครับดูตรงนี้ก่อนละกันเห็นไหมฮะ อ่าจะเป็นน้ำตาลน้ำตาล มวลสารดำๆต่างๆนะครับกระจายตัวนะ แกะบล็อกเห็นไหมฮะคมเส้นเส้นในเนื้อว่านคมชัดเลยครับดูปากหลวงพ่อเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เม็ดตา ว่านดำแดงขาวลอยกระจายตัวทั่วนะครับเห็นไหม สังคติก็มีตัวนะคมๆเลยนะครับตัวเส้นสังคติเองก็คมนะฮะ แกะบล็อกได้คมชัดมากนะ อ่าด้านหลังยันห้านะครับ นี่นะเห็นไหม สีขาวนี่คือเห็นเห็นเห็นรายละเอียดได้ชัดเลยนะครับเห็นไหม จังหวัดตรังนะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวดู ด้านข้างสักนิดนะครับใต้ฐานก่อนแล้วกัน นะครับ นี่นะครับ เป็นพระแบบรุ่นใหม่นะครับปั๊มเครื่อง ก็จะเห็นเส้นเล็กๆเป็นรอยครูดเห็นไหมครับ เนี่ยนะ ด้านข้างนะครับเห็นรอยครูดชัดเลยนะครับ นี่นะ นะ โอเคนะครับ ดูองค์นี้บ้างนะ นี่ อ่านี่นะครับ เห็นไหมฮะ เริ่มขึ้นฝ้าแล้วเหมือนกันพระก็มีอายุประมาณผมว่าน่าจะยี่สิบปีนะเดานะครับยังหาข้อมูลไม่เจอนะ เพื่อนๆท่านใดที่เจอก็ลองบอกได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ อ่า นี่นะครับ ออกแบบได้สวยนะนี่ครับ โอเคนะครับวันนี้อาจจะสั้นๆก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ